วันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการจัดกิจกรรมวันสงกรานต์สำนักงานเขตบางพลัดปีนี้เรามาในธีมสาดสุขสงกรานต์ดอกไม้บานที่บางพลัดเบิ่งสีเสือพิธีกรกระหูกิจกรรมเริ่มตั้งแต่6โมงเช้าป้าเศร้ากระดอกกระเดียเริ่มต้นด้วยการทำบุญตักบาตรนิมนต์พระคุณเจ้าจากวัดในสำนักงานเขตบางพลัดจำนวน 19 รูปเพื่อเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทยงานนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคนในชุมชนในสำนักงานเขตบางพลัดและประชาชนทั่วไปหลังจากนั้นก็เป็นพิธีเปิดด้วยการแสดงจากชุมชนต่างๆที่เดินทางมาตั้งแต่เช้าเพื่อร่วมกิจกรรมกันในวันนี้และที่ขาดไม่ได้ครับพิธีกรนะครับไม่ได้มาเช้านะครับแต่ว่ายังไม่ได้นอนกิจกรรมไฮไลท์ในวันนี้ก็คือการประกวดนางสงกรานต์เขตบางพลัดซึ่งมีผู้เข้าประกวดมากกว่า
พร้อม ต่าง
13 ชีวิตและการประกวดยำลีลาที่เรียกได้ว่าไม่มีใครยำเลยนอกจากเต้นอย่างเดียวพิธีกรก็เต้นเหมือนกันภายในงานยังมีรถมวลบุปผาชาติที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญของวัดต่างๆในเขตบางพลัดให้ประชาชนทั่วไปได้สรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ต้องสะดุดตากับท่านรุกขเทวดาที่นำขบวนจากวัดฉัตรแก้วจงกลนีมาร่วมขบวนในวันนี้ด้วยปิดท้ายกิจกรรมช่วงเช้าด้วยการรดน้ำขอพรพ่อพ่อแม่แม่จากชุมชนในเขตบางพลัดซึ่งปีนี้ทุกท่านมาร่วมกิจกรรมเยอะมากอวยพรให้ลูกให้หลานได้มีความสุขปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 2 แล้วของการทำหน้าที่พิธีกรในวันสงกรานต์นอกจากจะได้ประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นแล้วยังได้รับความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะจากทุกๆคนเป็นกำลังใจในการพัฒนาตนเองให้กับหนุ่มอุบลคนหน้ามนคนนี้มากๆครับแล้วพบกันใหม่สงกรานต์ปีหน้ากับสำนักงานเขตบางพลัดขอบคุณและสวัสดีครับ